แต่ประเด็นของพรรคประชาชนเนี่ยสิ่งที่ทิศนากำลังจะบอกเราก็คือว่ามันเป็นมากกว่าด้อมเป็นมากกว่าทัวร์ มันคือการใส่พลังงานบางสิ่งลงไปในสมองของคนที่เสพสื่อจากเขา
อ่า
พลังงานเหล่านี้เนี่ยเป็นพลังงานที่รวบรวมเหมือนกับการสะกดจิตหมู่
อืม
ให้ทุกคนนั้นเห็นดีเห็นงามและคล้อยไปตามกันดังนั้นกรุงเทพสีส้มทั้งหมด จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจหรือแม้แต่คราวที่แล้ว14ล้านคน
อ่า
150ได้150ที่นั่งไม่ใช่เรื่องที่คุณจะแปลกใจเพราะสิ่งเหล่านี้มันถูกส่งผ่านไปตามช
อืม
anel ต่างๆในช่องทางของโลกออนไลน์
อืม
New Media เขาก็มีวิธีการทำแบบนี้ถามว่าผิดไหมไม่ผิด แต่ว่าถามว่ามันเป็นอันตรายไหมเป็น
แน่นอน
แน่นอนแน่นอนเพราะว่าสิ่งที่ใส่ไปมันคือใส่เรื่อง2475ทหารมีไว้ทำไม
อ่า อืม
ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ หรือว่าบทบาทของพระมหากษัตริย์ที่ควรจะต้องเป็นในปัจจุบันนี้
อ่า คือปิยบุตรเนี่ยเขาเคยพูดไว้ผมจำได้คือปิยบุตรเนี่ยเขา
ค่ะ
พยายามจะยกว่าเขาอ่านหนังสือแล้วก็ยึดทฤษฎีของพวกซ้ายใหม่พวกอันโตนิโอแกรมชีเขาก็จะมีทฤษฎีเรื่อง
เยอะมาก
Civil Society นะถ้าเราไปยึดครองความคิดมวลชนได้
ค่ะ ค่ะ
นะไอ้นี่มันจะกลายเป็นพลังเราจะเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยแหละคือการเข้าไปยึดครองความคิดของมวลชนนี่แหละ
ค่ะ ใช่ ใช่ทีนี้มันก็มีแรงกระเพื่อมตามมาจากคุณทิศนาคุณทิศนาก็ออกรายการทุกช่องเลย
อืม
ยกเว้นแนวหน้าเพราะว่าแนวหน้าฉันตื่นไม่ทันฉันออกโฟนอินแล้ว
<laughs> จริงๆเราชวนคนแรกเลยนะเออ
ใช่แนวหน้านี่ชวนคนแรกเลยเพราะความที่พี่เด้งเนี่ยคิดว่าฉันเพื่อนพ่อเธอฉันเพื่อนแม่เธอ
เออ
เธอมาตื่นไม่ทัน
เราก็รับปากก็ได้ค่ะแต่ว่าถึงเวลา
ตื่นไม่ทัน
ไม่ทัน
โทรไป11 ครั้งแล้วครั้งที่12ก็บอกว่าก็ไปบอกกับพี่เด้งว่า อ๋ออันนี้นะคะ ไปซ้ำอีกไม่ได้แนวหน้าเราให้สัมภาษณ์ไปแล้วนี่เราต้องให้สื่อมวลชนเท่าเทียมกันเพราะตอนนี้หลายรายการมาติดต่อค่ะ
อ่า
แล้วแบบพี่เด้งบอกไม่เป็นไรหยุดเถอะพอเถอะเราคอยนั่งเฝ้าดูทิศนาเดินทัวร์ไปสายเดินสายไปแล้วกันแล้วเดี๋ยวดูซิว่าพรรคส้มเขาจะโต้กลับทิศนาอย่างไรใช่ไหม
อืม